ไหนเปิดดูช่าง อ๋อโอ้ไฟเลี้ยวเหรอ เออ โอ้สุดยอดเลยข้างหลังล่ะข้างหลังยังไม่ได้ต่อ
ข้างหลังนี่ครับ
อ๋อข้างหลังเดี๋ยวมาดูข้างหลังครับ ดูไฟเลี้ยวข้างหลังนะมันมีไฟเลี้ยวข้างหลังด้วย อ่ะเอาเลี้ยวอันนั้นเบรก โอ้มีทุกอย่างเลยนะ ไม่อันตรายครับมี
เอา
อ่ะเลี้ยว <laughs> โอเค แต่ มันก็นิ่มนะพูดถึงเนี่ยเห็นไหม นิ่มมาก
ช่วงนั่งน้อย
อ่า
ให้มันต่ำ
ให้มันต่ำใช่ไหม นี่เขาขึ้นนั่งได้เลยสบาย อันนี้อันนี้เวลาเรานั่งนี่ไม่ไม่ไม่ถูกล้อใช่ไหม
ไม่ถึงครับมีวางนั่งแท่นเหมือนรถยนต์นะ
ไม่ถึงเนาะ อ๋อมันจะถึงแท่นตรงนี้ ใช้ใช้แหนบ สวยมากแล้วช่างทำอ่าอันนี้เขาเรียกอะไรนะ อันนี้เขาเหมือนเขาเอาไปแข่งเลยอะ
รถย่ำนา
ย่ำย่ำนาเหรอ
เขตนี้ใช้แบบนี้ครับ
เขตนี้ใช้แบบนี้หมดเลยใช่ไหม เกียร์ เขาเรียกเกียร์โฟหรือเปล่า หรือยังไง
เป็นรถโซ่สามเพลาครับ
อ๋อ อันนี้ก็ทำขาย
อันนี้ไม่ทำครับต่อมาไทยเอง
อ๋อต่อใช้เอง ก็คือถึงย่ำนาเขาก็ อ่าเอาไปเนี่ยลักษณะจะเป็นเงี้ยเลยครับแถวย่ำนาแถวนี้ เขาไม่ต้องไถด้วยเนาะ พอไถไหม
ไม่ไถครับ
ไม่ไถเนาะ
เดี๋ยวนี้ตีแล้วก็จิ้มอย่างเดียว
นี่ครับ ย่ำนาเขา ทำช่วงไหนช่วงเดือนไหน
พฤศจิกา
พฤศจิกาใช่ไหม
ใช่
พฤศจิกานี่ก็เต็มเต็ม
ต อนนี้น้ำเต็มทุ่งอยู่ครับ
เออ
น้ำท่วม
น้ำท่วม เนี่ยครับเดือนพฤศจิกาก็มาดูได้เลยครับ นี่ช่างแชมป์เขาจะมีอู่อันนี้ก็กำลังประกอบ อันนี้ก็ อันนี้อันนี้ลูกค้าเขา
ลูกค้าสั่งแล้วครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่น
อ่าไม่รวมเครื่องไม่รวมแบตเตอรี่
ไม่รวมเครื่องไม่รวมแบตเตอรี่ เก้าหมื่นนะครับ เครื่องถ่ายก็คือได้แค่โครงกับเกียร์เนาะ
ใช่ครับ
โครงเกียร์ล้อ
เอาเครื่องหิ้วเครื่องหิ้วแบตมาก็ใช้ได้เลย
เออ ก็คือถ้าเราต้องการเครื่องใหญ่ขนาดไหนก็ใส่ได้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเห็นเครื่องรถยนต์ก็มีดิ ถ้าทำแบบเนี้ย
ส่วนมากมันเป็นสามสามสูบครับที่เขาวางกันแต่มันจุกจิกกับมัน
เหรอ อ๋อมันจุกจิกก็คือเอาสูบเดียวเนาะ
อ่า
จบเลยครับ
ไม่มีอะไรเลยครับ
อืม ดูครับโอ้ ดูครับอันนี้คัสซีเขาขึ้นเองหมดเลยนะโครงขึ้นเองหมดเลยครับ อันนี้จะเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่นะครับ
ใกล้แล้ว <laughs> ก็ อีกไม่เยอะก็คือตรงนี้ต้องครอบอีกไหม
มีฝาหน้าปิดนะ
ฝาหน้า นี่ครับใครสนใจก็เราทิ้งเบอร์โทรให้อยู่นะ เดี๋ยวเบอร์โทรอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะบอก โทรมาได้ครับไม่แพง เอาไปลุยสวนได้เลย ช่างแชมป์ครับ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก เจ็ดครับ Facebook Facebook ช่างช่างอะไรนะช่างแชมป์เลยเหรอ
ชื่อไอแชมป์ครับ
อะไรนะ
ชื่อไอแชมป์ครับ
ชื่อไอ้แชมป์ <laughs> Facebook นะ เครื่องมือเขาก็ไม่เยอะครับประมาณนี้แหละเป็นอู่ อู่เล็กๆครับแต่ มาตรฐาน วันนี้ปุ๋ยทำอะไรใส่ข้าว
ข้าวปลูกครับข้าวแพ็ค
เหรอ
ข้าวอบ
อ๋อ
อบแล้วก็แพ็คกระสอบมาแบบปุ๋ยเลย
อ๋อแบบนี้เลย
อ่า
อันนี้เราอยู่แถวไหนนี่แถว
ตำบลบางแตนครับ
ตำบลบางแตน
อำเภอบ้านสร้าง
อำเภอบ้านสร้าง ปราจีน
ใช่
ปราจีนบุรีครับ เราได้มาเยี่ยมเยือนนะ ดูรถนี้ครับ นี่เขาสร้างอันนี้ไม่ขาย ถ้าอยากได้สั่งใหม่ <laughs> ถ้าอยากได้สั่งใหม่ แต่ว่าโซนแถวบ้านเราไม่มีครับ เนี่ยน่าน่าซื้อเอาไปใช้มากเลยตาม ตามสวน เอ๊ะถ้าเราจะใช้แบบ สี่อันนี้ได้ไหม เขาเรียกอะไรนะขับเคลื่อนสี่ล้ออ่ะ มัน
ไม่ได้ครับไม่ได้ต่อไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม ก็คือขับเคลื่อนล้อล้อหน้าอย่างเดียว
แต่เกียร์แบบเนี้ยมีครับสี่ล้อ
เหรอ
แต่มันเรามันร้อยเพามาหนักไม่ได้
อ๋อพี่อันนี้ดูดสดเลยเหรอ
อืม
อ่ายังไม่ทำกองไอที
อ๋อยังไม่ได้
มันเป็นเครื่องย่ำนาอยู่
อ๋อยังเป็นเครื่องย้ำนายใช้สายพานสองเส้น
โอ้
แล้วก็ไดชาร์จ สตาร์ท
สวยมาก
แบตเตอรี่ครับเนี่ยแบตเตอรี่ครับ
เดี๋ยวดิ
ยอดมาก
ช่างแจมครับ
<laughs> เราได้ขึ้นด้วยแล้วครับมันสุดยอดเร็วมาก ขับได้เป็นร้อยเลยเนาะ
ได้ครับ
เนาะ
ต้องพวก แซด ที ร้อยห้าแล้วก็แต่งสักหน่อยครับ
อ่าแต่งสักหน่อย ให้แซมลองขึ้นดูสิมันก็เท่ดิ
นี่ แอบแอบ
แต่ดีไซน์เนี่ย ลงตัวมาก
เป็นเกียร์ซีวิกนะพี่เนาะ
ช่างก็หาซื้อพวกเกียร์นี้ตาม
เคลื่อนล้อหน้าด้วย
อะไรเชียงกงหมดเลย
เชียงกง เออเชียงกงหมดเลย
โอ้แจ่มมาก
แค่มาดัดแปลงนี่ครับเป็นโมเล่ของ สายพาน โอ้สุดยอดครับ